ของแต่งสวนก็ก็ก็เหมือนแต่งรถอ่ะ
สามสี่ เปล่าครับแต่งสวนกับแต่งรถเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงครับ
จริงๆทำสวนก็เหมือนก็เหมือนกับแต่งรถนี่แหละ
อือฮึอือฮึอือฮึ
เราก็จะมีอุปกรณ์ของแต่งมากมายแต่สุดท้ายแล้วการใช้งานก็เหมือนกัน
อ่าฮะ ครับผม
นะของแต่งก็จะราคาก็จะสูงไปหน่อย
อือฮึ
ของ standard ก็จะถูกไปหน่อย
ตกลงมา
ยกตัวอย่างเหมือนวันนี้เรายกตัวอย่างอ่าสองนิ้วขยายออกสาม
อ่าครับผม
นะครับสามขยายออกสี่
สี่
ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ ถ้าจะเป็นของแต่งหน่อยก็จะเป็นแบบมีหน้าแปลน
หน้าแปลน
อ่าหน้าแปลนแล้วก็ขยายออกหน้าแปลนไป
ครับผม
หรือบางคนก็ซื้อแบบไม่แพงมากเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ซื้อสำเร็จแล้วนะคุณนุ๊ก
ง่ายๆอ่ะ ครับผม
ไม่ต้องขยายแบบออกนะ
อ่า
ปั๊มสองนิ้วเนี่ยขยายออกสามได้เลย
ขยายตรงเนี้ยผมมองว่าดีเลยนะครับจะค่อยๆรีดน้ำออกมา ค่อยๆรีดน้ำออกมามันน้ำมันจะแบบโฟลว์ได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ทั้งสองตัวทำงานเหมือนกัน
ครับผม
ราคาแตกต่างกัน
ครับ
ความสวยงามไม่เหมือนกัน
ยังไงครับอ่าให้คุณบ่าวรบกวนอธิบายนิดนึง
พอพอตัวเนี้ยเราใส่ก็จะมีเกจวัด
อ่า
มี option มีอ่าที่เกาะตัว้คอน้ำมีเกจวัดอาจจะใส่
option ตัวล่อนำอ่า
ต่อออกไปอาจจะมีปีกผีเสื้อวาล์ว
เป็น ข้ออ่อนยางรอนคู
อ่ายาลอน่คู่
เป็น butterfly valve
อ่าของแต่งก็จะเยอะไป
อ่าครับผม
ใช่ครับ ทีนี้บางทีเราเพื่อนผมอะ
อือฮึ
ผมไปสวนเพื่อนอะ
ครับผม
อ่าผมไปสวนเพื่อนไปดูปั๊มของเพื่อนโอ้โหของเพื่อน
อ่า โอ้อลังมากอลังมาก
อลังมากเออเราก็เวลาคุยกับเพื่อนได้ง่ายเออ
อลังมาก ครับผมครับผม
ก็ถือว่าเป็นการใช้งานเหมือนกัน
อ่าการใช้งานเหมือนกันโอเคโอเค
แต่แค่ว่า ความสวยงามไม่เหมือนกันหรือจุดประสงค์บางคนก็อยากได้เป็นหน้าเป็นก็
อ่า แล้วเจ้าตัวนี้ครับอยากให้คุณบ่าคุณบ่าอธิบายนิดนึงอ่ะตัวนี้เอามาที่ตัวนี้หน่อย
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าคอลน้ำสองออกสามสามออกสี่เหมือนกัน
อืม
ร่องน้ำได้เหมือนกันเราก็แค่เปิดเปิดว่า
เปิดตัวนี้เปิดเจ้าตัวนี้เป็นทางลอดน้ำอ่า
เปิดฝาข้างบน อ่าทางร่องน้ำ
เป็นทางลอดน้ำ
ก็ใช้งานได้เหมือนกันสะดวกเหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่ครับเรา
ราคาถูกกว่าแต่แต่ที่คุณบ่าวอยากให้เห็นภาพเลยก็คือ
ราคาถูกกว่า
เอ่อตัวนี้ไม่เห็นมีของกระจุกกระจิกไม่เห็นจะมีข้ออ่อนยางรอนคู่ไม่เห็นมีเกจไม่เห็นมีอะไรเลยอ่าการใช้งานเนี่ยสรุปแล้วก็คือใช้งานได้เหมือนกัน
มีเกจวัด อ่า ใช่ ใช่ทุกส่วนทุกอย่าง
เป้าหมายคือเป้าหมายเดียวกันอ่าภาพเลยนะครับเห็นภาพเลยนะสำหรับสายใช้งานจริงๆกับสายแต่ง
เป้าหมายเดียวกันนะใช่ ก็ก็มีใช่ครับ
อ่าใช่ไหมครับใช่ไหมอืม
ถูกต้องถ้าถ้าได้เห็นเดี๋ยว ว่างๆเราเอาของมาดูว่า มีสองชิ้นมีตั้งแต่ของแต่งและ standard
อ่า
มีเยอะมาก
ครับผม
อยู่ที่ลูกค้าต้องการ
อ่า
ว่าอยากได้สายแต่งหรือสาย
แบบลักษณะการใช้งานก็มีความแตกต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งอ่าสมมุติเป็นตัวนี้หน้าแปลนก็
standard เป็นอย่างนั้น อ่า
จะ maintenance ง่ายก็คือเรายิงน็อตออกมาแล้วก็ถอดเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเวลาเราจะ maintenance คือเราต้องตัด
ถูกต้อง
อ่าอยู่ที่เราครับ option การใช้งานของเราเราจะอยากไปสุดเราจะอยาก
พอได้ใช้งาน
ใช้ใช้งานอ่า
อ่า
ไหมครับเวลาซ่อมเวลามีปัญหา
ซ่อมปั๊ม service ปั๊มอ่า
service ปั๊มอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นตัวเนี่ยมันมันต่อกับเกลียวในถูกต้องไหม
ใช่ครับ เราเราต้องตัด
เราจะต้องผ่าแล้วก็ทากาวต่อใหม่แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเราถอดน็อตแล้วก็ดึงออกมาเลย
ใช่ครับ
อ่าประมาณนี้ครับ